โอ้โห แล้วเกมแรกกูเปิดด้วย Nurse ไง แล้วก็มาเจอด่าน อันนี้เป็นเกมแรกนะครับ ก็คือ ในรอบ1 เดือนผมจะกลับมาเล่นได้ <laughs> หมดบ้าน อุ้ย โอ้โห แล้วไม่บิงออกหน้าต่างว่ะ เราเพิ่งจะกลับ มาเล่นด้วย เดี๋ยวเกมแรกไปเลย เปิดเกม เปิดหัวไป โอ้ย ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง โอ้โห เราไม่ถึง บนบ้านมี อ้าว วิ่ง วิ่ง วิ่งกลับมา วิ่งกลับมา ชึบ เอ้ย อ้าว มีเสียงคนกระโดด โดนไปทีนึงเลย มาดิ มีหัวหมูกับทานานะ นี่ เครื่องบนบ้านจะเสร็จแล้ว อ๋อ เรียบร้อย กระโดดวะ มีคนกระโดดครับ มีคน อู้ เหี้ยแล้วกระโดดเลยไหวกันหมดเลย อ่ะ โดน โดน อุ้ย เดี๋ยวนะ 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 นะ ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอเค เราไปสอง เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ล้มไปดิ โอ้โห แล้วหมุนตี เอ้ย อะไรขึ้นวะเนี่ย อีกคนไปไหนวะ อีกคนน่าจะเดาไว้นะครับ ชุดแดง อุ้มลุงกันเดี๋ยวลุงลุกได้ ลุงน่าจะมีลุกเอง บอกเลยว่า ผมนี่แบบ เดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่งนะ ก็ช่วยกันละ น่ามาช่วยลุงต่อ ไม่โดนสักคน เอาเอาไว้ก่อนแล้วกัน วิ่งดักหน้าครับ อ่ะ ดึงหลังเรียบร้อย ลุงยังไม่ไปช่วยนะ หลังบ้านนะวะ อุ๊ย มืด ไม่เจอ รอเลยแล้วกัน นี่ไง โอ้โหแล้วเจอสองเลยนะ ลุงถือกุญแจ ลุง ดึงวะดึงดิ ดึงดิลุง อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวคนเดียวนะ โอ้โหบิงติด โอ้ยเชี่ย เราบิงเลยด้วย อ่ะเรียบร้อย ไปก่อนเลยลุงถือกุญแจเหรอ แต่ไว้ไม่รู้ไปไหนนะไม่เห็นรอยเท้าวะ ไม่ขึ้น โอ้โหวิ่งยาวเลยวะ อุ๊ย เหมือนจะเจอ <laughs> ทำไมแบบอะไรตรงนี้ ไอ้เพื่อนจะตายแล้วนะไม่ไปช่วยเหรอ เฮ้ยรอยเท้า ไปช่วยแล้วครับ เรียบร้อยตายก่อน ช่วยไม่ทัน โดน โดน โอเค เปิดเกมแรกเลยดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อเกม2เลยนะ โอ้โหแล้วด่านนี้ทำไมไม่เอากระต่ายมาวะเนี่ย โอเคนี้เป็นเกมที่2นะครับ ผมก็เล่น วินวอล์กนะ เอาแบบรวมมิตร killer เลยเดี๋ยวเกมที่3ผมว่าจะเล่นกระต่ายนะครับเกมนี้ขอวินวอล์กก่อนละกันเอ้ยรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า เฮ้ยเสียงซ้ายว่ะได้ยินเสียง หยุดหยุดทำไมอ่ะเฮ้ย มาให้พี่หวดทีนึง ไล่ไล่ยาวๆ ดักหน้า เรียบร้อย แตกเป็นหนึ่ง เอ้ยใครทำอะไรใครทำอะไร อ๋ออยู่เครื่องนู้นเลยเดี๋ยวไปหาหน่อยดิ เดี๋ยวไปหาจักบาทหน่อยดิเฮ้ย แล้วเอาเสร็จไอ้พวกนี้เอาเสร็จ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่าเมก มีสปินเหรอ ไม่โดน มีสปินเหรอ โอ้เสร็จเครื่อง เกินไป มันเกินไปนะแบบเนี้ย มันคือจะปั่นเร็วกันแท้ อ๋อตอนนี้แบตผมเหลือ18แล้วครับไม่รู้ว่าจะได้เกมที่3หรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องรีบจบเกมนี้นะ ผมเจอใครผมหวดหมดอะบอกเลย รอยเท้า ได้ยินเสียงวิ่งแล้ว หูฟังผมดีนะบอกไว้ก่อน หูฟังผมดีจัดเลย แต่มันไปไหนวะเหี้ย เฮ้ยเนี่ยในบ้าน หูฟังผมดีจัดบอกเลย ไม่ให้กระโดดไม่ให้กระโดดกูไม่ให้กระโดด จุติมาด้วยเดี๋ยวไว้ เอาไปทีนึง ช่วยเลยเหรอ ง้างมาตั้งแต่ โอ้คนนี้มีสปินวะ ตามดีปะเอาไม่ตามแล้วกันแขวนกัน อย่าบอกว่าเลียบทางด่วนโอ้โหเขาเลียบทางด่วนไปวะ เห็นหัวผมเปล่า หลอกไฟ เข้าตู้ <laughs> เข้าตู้ทำไมวะ ไป เรื่องนี้ก็ปั่นวะ ปั่นมึนได้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหกระตุก โอ้เสียจังหวะ เกม เสียจังหวะเลยแบบเนี้ย ไม่งั้นล้มอะนะ <laughs> ไม่งั้นแต่ไว้ล้มไปแล้ว นี่ไง ห้องวีปะเนี่ยไปดิ ไม่ใช่เอ้ยห้องวีด้วยมาดิ โอ้ไม่มาช่วยเพื่อนว่ะ ใจร้ายเกิน เฮ้ยไม่มาจริงเหรอ ว่านี่ไง อุ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่จะลงไปช่วยเปล่าอ้าวแตกสองนะ ไม่ลงว่ะ เราต้องดักหน้าครับ ดักหน้า ดักหน้า ดัน นี่ไง อีกคนนึงไปช่วยเปล่า เอาตาย เฮ้ย รอยเท้า เรียบร้อยดิ อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ มอบเหรอ มอบเหรอ เบอร์เป็นฆาตกรใจดีเว้ย เคยแขวนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแบตหมด เหลือ 15% ละ เดี๋ยวไปเจอเกมที่3นะทุกคน น่าจะเป็นกระต่ายนะที่ผมจะมา โอเคครับผม อ้าว หอฐานหิน แต่เราด่านมาเองนี่หว่า อ๋อผมทุกคนผมรอแบบโคตรจะนานเลย เอ้า ไม่โดน รอโคตรนานกว่าจะเจอห้อง เกือบหลับแหละ ไอ้นี่จะเอานะ เพราะมี balance ด้วย เอ้าหมูไม่โดนว่ะ แล้วกูปาใครไม่โดนเลยจังหวะเนี้ย อะไรวะ เฮ้ย ไรนี่ยืนนิ่งวะ <laughs> ได้ฟรีหนึ่งตัว <laughs> ได้ฟรีก่อนหนึ่งตัว ไหวเลยแล้วกัน เฮ้ย โดน ใครวิ่งวะเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้นี่มันยืนนิ่งไอ้นี่มันยืนนิ่ง ปล่อยไปก่อน โอ้โห เอาไม่ได้วะ ปลาใครไม่โดนเลย แบตก็จะหมด อ่ะ เปิดกล่องข้างบนครับ คิดว่าไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอ คิดว่าเนียนมากมั้ง คิดว่าเนียนมากมั้ง อีกคนไปไหนวะ ลุงไม่มีลูกเปงเหรอ ยังไม่ช่วย โอเคช่วยละ เหลือ 7% 7% เดี๋ยวผมต้องเอาให้จบภายใน ไอ้นี่นะเดี๋ยวแบตผมหมดก่อน รอยเลือด โอ้โหโยนสูงเกิน มีแทงหลังปะ แทงไปดิ ไม่มี แจ๋วเลยอย่างเงี้ย 6% โอ้โหเป็นอะไรที่กดดันสุดๆ เอาไม่ช่วยเหรอไม่ช่วยลุงเหรอ ไปไหนวะ โอ้โหแล้วช่วย อะไร เข้าตู้เหรอ ขวานสุดท้าย สวย ล้มหมดล้มหมด 6% แบตเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวแขวนเลยคาเลย ผมเล่นแบบรวบรัดมากทุกคน โอ้โหแล้วเฟสแรกเหรอดินเปล่า ดินไหมดินดิ รอได้นะ ไอคนนี้จะลุกปะวะ ต้องดูสองเลยอะคนหนึ่งจะดิ้นคนหนึ่งจะลุกปะเนี่ย อ่ะรอได้นะรอเป็นวันก็รอได้อะ แต่กูชาร์จแบตรอ <laughs> แต่ดิใครจะลุกใครจะดิ้นเฮ้ย 5% เดี๋ยวยังอัดอยู่เปล่าโอเคยังอัดอยู่นะ อ่ะอีกาขึ้นอีกาขึ้น ใครครับผม ตายกันหมด